เปิดสิบสุดยอดลิเกหมอลำตัวท็อปที่แม่ยกเปย์เงินเป็นล้านจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เพราะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีแต่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทุกเพศทุกวัยและมีฐานแฟนคลับทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากน้องอุ๋งอิ๋งจัดว่าเป็นสุดยอดหมอลำตัวท็อปที่ได้มาลัยเงินสดคืนเดียวกว่าสามล้านบาทไม่ว่าจะเปิดทำการแสดงที่ไหนแฟนคลับแห่ชมแน่นเวทีจนได้รับฉายาหมอลำเงินล้านไปแล้วนั่นเอง มาที่เต้าหยองยุคคนเดชศิลปินหมอลำสุดฮอตจากคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ที่ลีลาการร้องการเต้นสร้างกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียลมีเดียบวกกับความรูปหล่อหน้าตาดียิ้มที่เป็นเสน่ห์จนทำให้น้องฉัตรถึงกับขอคิวมาแต่งหน้าเปลี่ยนโฉมมาแล้วนอกจากจะตกหัวใจคนดูไปได้ยังตกหัวใจแม่ยกไม่น้อยต้องคล้องพวงมาลัยล้นคอส่วนราคาของพวงมาลัยนั้นก็หลักล้านเลยทีเดียวครับ ถัดมาที่ลิเกดาวรุ่งนุ่นดำดงต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ดำดงนั้นกำลังมาแรงและ fever แบบสุดๆทำให้มีแฟนคลับชื่นชอบเป็นจำนวนมากและแม่น้ำหนึ่งเองก็เป็นแฟนคลับตัวจริงแถมยังเปย์หนักแบบไม่ยั้งทั้งการให้ช่อเงินยักษ์ไม่หมดเพียงแค่นั้นยังมีเงินสดเป็นปึกมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาทและพวงมาลัยเงินสดหลักล้านในวันเกิดของดำดงล่าสุดวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งก็ได้เซอร์ไพรส์นุ่นดำดงมอบกุญแจรถป้ายแดงให้ราคาเกือบสองล้านบาทกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ต่อกันที่หนุ่มบิ๊กทิติวุฒิหรือเป็นที่รู้จักกันในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่นอกจากจะมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองแล้วยังได้ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ดังระดับประเทศอีกด้วยเรียกได้ว่าปังมากและเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่แม่ยกเปหนักไม่เบาโดยหนุ่มบิ๊กเผยว่าคืนหนึ่งเคยทำรายได้ได้มากสุดสามล้านบาทเลยทีเดียว ข้ามมาที่หนุ่มบอยสิริชัยเจ้าของคณะหมอลำใจเกินร้อยขวัญใจแฟนๆด้วยความที่ร้องเพลงแบบสนุกเข้าถึงอารมณ์จนกลายเป็นขวัญใจของแม่ยกทั้งหลายได้มาลัยคล้องคอจนพระเอกหมอลำจะจมแบงค์อยู่แล้วนั่นเองครับ ด้านหนุ่มตรีชัยณรงค์หนุ่มหล่อที่มีดีกรีความสามารถทั้งการเป็นนักร้องหมอลำลิเกและนักร้องลูกทุ่งที่ต้องบอกเลยว่าเวลาไปโชว์เวทีไหนมักจะได้มาลัยจากแม่ยกชนิดที่ว่าท่วมตัวและยังไม่นับรวมกับงานวันเกิดที่ได้ช่อเงินแบบเปไม่อั้นกันเลยทีเดียวครับ ถัดมาที่หนุ่มศรรามน้ำเพชรเรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆเลยล่ะครับสำหรับหนุ่มคนนี้ที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของแม่ยกชนิดที่ว่าแม่ยกเปให้ไม่อั้นจัดหนักจัดเต็มแบงค์เทาแบงค์ม่วงขนมาเป็นพวงๆโดยเปแต่ละทีนั้นบอกเลยว่าพวงมาลัยล้นคอ มาที่หนุ่มนกพงศกรหมอลำหน้ามนจากคณะหมอลำนามวิหกที่เจ้าตัวสร้างขึ้นมาเองกับมือเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกได้พวงมาลัยแบบแน่นๆขณะที่ว่าแม่ยกเปรถตู้แถมทองที่มีมูลค่าหลักล้านฮอตเกินต้านเลยแหละครับสำหรับหนุ่มคนนี้ ต่อกันที่หนุ่มแมนจักรพันธ์จากชีวิตแดนเซอร์สู่การเป็นพระเอกหมอลำขวัญใจแฟนๆด้วยเอกลักษณ์เสียงการเอื้อนสะเทือนอารมณ์และโชว์จัดเต็มแบบอลังการขึ้นเวทีครั้งไหนก็ได้รับความเอ็นดูจากแม่ยกจนต้องขนพวงมาลัยมาคล้องคอกันแบบแน่นๆเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายกันที่หนุ่มอาร์ตอรรถชัยพระเอกหมอลำจากคณะปฐมบันเทิงศิลป์ที่ถึงแม้ตอนนี้หนุ่มหล่อคนนี้เขาจะอำลาจากวงปฐมบันเทิงศิลป์ไปแล้วแต่เขาก็ยังคงเป็นที่รักของแม่ยกและที่สำคัญหนุ่มคนนี้ยังเป็นน้องชายของแอนอรดีที่มีดีไม่น้อยเลยทีเดียวและยังเป็นขวัญใจแม่ยกที่โดนเปแต่ละทีบอกเลยว่าพวงมาลัยล้นคอ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ